ตำรวจยังคงแกะรอยติดตามผู้ที่ก่อเหตุบุกยิงนายอนุวัฒน์ดือหลอกชาวบ้านกูแบปาเซตำบลมูโนะอำเภอสุไหงโกลกจังหวัดนราธิวาส ซึ่งเป็นเจ้าของบ้านแล้วก็นายอาเระเจมิเป็นผู้ก่อเหตุนะครับที่ถูกยิงสวนไปจนเสียชีวิตรวม2คน ส่วนนายอีคลาสเสมเจริญได้รับบาดเจ็บถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลสุไหงโกลก คนที่เห็นเหตุการณ์เขาเล่าว่าช่วงค่ำเนี่ยมีผู้ก่อเหตุประมาณ 3-4 คนใช้รถกระบะเป็นยานพาหนะแล้วหนึ่งในนั้นเรียกให้นายอนุวัฒน์มาเปิดประตูจากนั้นมีการโต้เถียงกันและรุมทำร้ายกันพอนายอนุวัฒน์พยายามเรียกให้เพื่อนบ้านมาช่วยเหลือมีเสียงปืนดังขึ้นหลายนัดก่อนที่รถกระบะของผู้ก่อเหตุคันที่2จะขับเข้ามาจอดแล้วยิงปืนขึ้นฟ้าข่มขู่เพื่อไม่ให้ชาวบ้านเข้ามาช่วยเหลือนะครับ ล่าสุดพันตำรวจเอกสุธาเวชธารีไทยผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรมูโนะเข้าไปสอบปากคำนายอีคลาสพร้อมกับอายัดตัวไว้เป็นพยานแต่ยังไม่ยอมเปิดเผยรายละเอียดพร้อมแต่งตั้งทนายความเข้ามาดูแลคดีนี้ ตรวจสอบประวัติของนายอนุวัฒน์ผู้เสียชีวิตที่เป็นเจ้าของบ้านเนี่ยนะครับก็พบว่าเคยถูกดำเนินคดีในข้อหายาเสพติดและอาวุธปืน 4-5 คดีด้วยกันโดยปมเหตุในครั้งนี้เจ้าหน้าที่คาดว่าเบื้องต้นเนี่ยน่าจะมาจากปัญหาความขัดแย้งเรื่องยาเสพติดมากกว่ามูลเหตุในเรื่องอื่นๆครับ